ได้แล้วเพื่อนลาบเป็ดนายนิวน้องสาวเป็นงานเมื่อยบ่ครับ
พอดีมีผัวเลี้ยง
ลาบเป็ดถ้วยเนี่ยอ้ายตั้งใจเฮ็ดให้อีหลาเลยเด้
นั่นมันไม่เผ็ดเกินไปหรอคะ
เอาลาบเป็ดที่หนึ่งค่ะข้าวเหนียวด้วย
ลูกยังไม่มีแฟนเลยขอสาวๆสวยๆเราก็รักลูกจริงด้วย อ่ะได้แล้วเพื่อนลาบเป็ดนายนิว
หืมกินกี่ทีก็แซ่บว่ะเพื่อน
มันแน่นอนอยู่แล้วเว้ยไม่งั้นร้านฉันอยู่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวนี้นะเอะอะก็ขายของกันหมดละ
แต่แถวเนี้ยไม่มีลาบเป็ดหรอกแกมาขายที่นี่ได้ทุกวันเลยนะเดี๋ยวฉันไปบอกเพื่อนโรงงานให้
เออขอบใจเพื่อน
หืมอร่อยว่ะ
พ่อค้าเอาลาบเป็ดที่หนึ่งค่ะขอแซ่บๆนะ
ได้ครับ เฮ็ดลาบเป็ดผู้เดียวเหงาเหงาอยากมีผู้สาวน้ำเขาเด้วะ
ก็หาสิวะสาวโรงงานแถวนี้มีตั้งเยอะแยะน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
แล้วสิน่าฮักคือน้องสาวคนนี้บ่ น้องสาวเฮ็ดงานเมื่อยบ่ครับ
หนูเหรอ ไม่อะค่ะ
บ่เมื่อยบ่
ไม่ได้ทำงานนะคะพอดีมีผัวเลี้ยง
นี่ครับสี่สิบบาท ขอบคุณครับ
แต่จีบสาวทีไรอ่ะก็แห้วทุกทีนะแกเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องมาขำเลยใครจะรู้ว่าเขามีผัววะ
ไม่เข้าใจทำไมจีบสาวต้องพูดอีสานตลอดเลยวะปกติก็พูดกลางได้นี่
ไม่รู้ว่าจะจีบสาวทีไรมันก็ตื่นเต้นทุกทีเลยเมื่อไหร่ฉันจะมีแฟนกับเขาสักทีวะ เฮ้ย แกมองหน้าฉันทำไมวะคิดจะสวมหน้าฉันเหรอ อ้าวพูดแล้วยังนิ่ง เดี๋ยวปัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำร้ายหมาผิดกฎหมายนะเว้ย
ฝากไว้ก่อนเถอะไปไหนก็ไปเลยชิว
เออเอาเถอะผ่านแม่งกระทั่งหมา
ก็มันย้อเย้ยฉันน่ะแกไม่เห็นเลยไงเล่า
หนักนั่นเนี่ยแกไปทำงานก่อนนะ
เออเออโชคดีไว้เพื่อน อีหลีเด้อ้ายบ่เคยเห็นผู้ใดน่าฮักส่ำน้องมาก่อนเลย ลาบเป็ดถ้วยเนี่ยอ้ายตั้งใจเฮ็ดให้อีหล่าเลยเด้เพราะว่าอ้ายใส่หัวใจอ้ายลงไปนำหวังว่าอีหล่าสิเห็นความฮักของอ้ายเด้อ
เออคือว่า
อืมบ่ต้องลำบากใจดอกคันฮักอ้ายก็บอกมาตรงๆโลด
คือนั่นมันไม่เผ็ดเกินไปหรอคะ
อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับเดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่เดี๋ยวนี้เลยแหมหาขวงเลยลาบเป็ดได้แล้วครับขอบคุณครับ
แกจะจีบสาวหรือฆ่าเขาวะใส่พริกหมดกระปุกแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ต้องมาแซวเลยว่าฉันจีบสาวทีไรมันตื่นเต้นนี่หว่า
ทีหลังก็พูดกลางสิวะที่กับฉันยังพูดได้แกนี่จีบสาวทีไรเป็นงี้ทุกที
พอตื่นเต้นแล้วมันก็พูดไปเองอ่ะแล้วแกกินลาบไหมวันเนี้ย
กินดิไม่งั้นจะมาทำไมขอแบบแซ่บๆเหมือนเดิมนะ
งั้นเอาถ้วยที่ฉันทำให้น้องเขาเมื่อกี้แล้วกัน
ว่ากินนี้กระเพาะทะลุพอดีทำใหม่ให้ฉันเลย
เออพูดเล่นเจ้าพ่อครับลูกยังไม่มีแฟนเลยลูกไม่ขออะไรเยอะหรอกขอแค่แฟนคนหนึ่งก็พอขอสาวๆสวยๆเราก็รักลูกจริงด้วยถ้าได้นะลูกจะถือศีลแปดให้หนึ่งเดือนเลยสาธุ
ฉันเป็นเจ้าแม่เว้ยเดี๋ยวก็ปัดคำขอตกซะเลย ถือศีลแปดให้หนึ่งเดือนเหรอ ได้บุญเยอะแบบเนี้ยฉันช่วยก็ได้
ฮะถึงกับต้องบนเลยเหรอวะเพื่อน
เออมันก็ไม่ได้เสียหายนี่หว่า
แล้วแกไปขอแบบไหนมาบ้างอะ
ก็ขอแบบน่ารักน่ารักสวยๆและที่สำคัญนะต้องรักฉันจริงด้วย
ขอมากไปปะวะไม่มีที่ติเลยนะ
ดูหน้านี่ที่ขอไปอ่ะมันไม่ได้มากไปซะหน่อย
ยังไงวะหน้าลาบเหรอ
อืมบักบ่ได้หนังสือดูดีขนาดนี้ทำงานก็เก่งก็ต้องหาคนที่คู่ควรสิวะ
โอ้บางแง่วหลงตัวเองเอาข้าวเหนียวจิ้มหน้าเลยนี่
โอ้ยฝรั่งชอบกินลาบเอามานี่มา
เอาเอาไปฮะเอาเหรอ
เอาลาบเป็ดที่หนึ่งค่ะข้าวเหนียวด้วย
คนนี้แหละที่เหมาะกับเธอ
เอ้ยลูกค้าเขาสั่งลาบ
อ๋อได้ครับได้ครับรอสักครู่นะครับเจ้าพ่อครับลูกสร้างขอเหรอเด้อ
เฮ้ย เจ้าพ่ออีกแล้ว ข้าโดนใจให้เจ้าแล้วนะที่เหลือก็อยู่ที่เจ้าแล้วแหละจะรักษาสัญญาหรือไม่
ผู้สาวครับกินเผ็ดบอหรือว่ากินรสจังไหน
พูดกลางดีเดี๋ยวก็ฟังไม่ออกหรอก
เอาเป็นคนอีสานบ่คนบ้านไหนคะ
เออคนสารคามครับแล้วน้องล่ะคนบ้านไหน
คนบ้านเดียวกันเลยหนูกับคนสารคามคือกันค่ะไอเฮ็ดแซ่บๆได้เลยเด้อหนุกมากิน
ซื้อนุกบอกครับไอ้ซื้อนิ้วเด้อเพิ่งมาขายอยู่นี่ได้บ่โดนดอกแต่ว่าเดี๋ยวสิมาขายทุกมือเลย
บ่ได้เลยเดี๋ยวนุกสิมากินลาบเป็ดร้านไอ้นิ้วทุกมื้อ
ทำไมสนิทกันไวจังวะ
คนนี้เพื่อนพี่นะชื่ออาร์ม
เฮ้ยพี่นิวแกพูดกลางแล้ว
เออว่ะ
สวัสดีค่ะพี่อาร์มนุกเพิ่งเข้ามาทำงานโรงงานนะคะเราอาจจะได้เจอกันบ่อยๆ
อ๋อครับ
พี่นิวคะของนุกใส่ข้าวคั่วเยอะๆนะนุกชอบหอมดี
ได้เลยครับ
อืมหอมจัง โอ้
ทำไมสนิทกันเร็วจังวะ สวัสดีเพื่อน
สวัสดีครับเพื่อนอาร์มเอาลาบเป็ดเหมือนเดิมไหมครับ
เป็นไรวะพูดเพราะไปไหมเนี่ย
ตอนนี้ผมถือศีลแปดต้องสำรวมนะครับ
อย่าบอกนะนี่แกกำลังแก้บนที่เคยบอกฉันเมื่อวันก่อนอะนะ
ใช่แล้วครับผมคิดว่าที่ผมได้คุยกับน้องนุกอ่ะเป็นเพราะเจ้าพ่อที่ผมบนไว้
ก็บอกว่าเจ้าแม่ไง
แล้วบนไว้กี่วันนะ
หนึ่งเดือนถ้วนครับ
ฮะ หนึ่งเดือนเลยเหรอ นานไปปะวะ
เพื่อรักแท้ผมทำได้ครับ ขอโทษด้วยนะครับน้องหมาที่พี่เคยว่าน่ะถ้าหิวเมื่อไหร่ก็มาร้านพี่นะเดี๋ยวพี่เอาเนื้อเป็ดให้กิน
สวัสดีค่ะพี่นิวพี่อาร์มวันนี้นุกขอลาบเป็ดเหมือนเดิมนะคะ
เออได้ครับรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ทำให้เพื่อนอาร์มก่อน
วันนี้พี่นิวนั่งกินข้าวเป็นเพื่อนนุกได้ไหมคะพอดีนุกไม่มีเพื่อนอะ
ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาพี่กินได้ไม่เกินเที่ยงนะครับเพราะพี่กำลังถือศีลแปดอยู่
ได้ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวหนูช่วยทำนะคะ
ได้ครับ
ชุดขาวเลยเหรอเพื่อน
พอดีต้องทำงานก็เลยใส่เฉพาะตอนอยู่บ้านครับ
อืมนิวนี่ไม่ได้แกล้งทำต่อหน้าสาวเหรอวะ
เปล่าครับผมถือศีลแปดจริงๆ เฮ้ยอย่านะครับเพื่อนอาร์ม ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับมันผิดศีล
แต่นี่มันยุงนะตัวนิดเดียวเอง
ยุงก็มีชีวิตครับ
เออไม่ฆ่าก็ได้ ทำอะไรวะ ทำไมไม่นอนบนเตียงอ่ะ
อ๋อ ผมถือศีลอยู่นะครับ นอนบนเตียงสูงๆไม่ได้ แค่มีผ้าปูก็นอนได้แล้ว
เอาจริงดิ นี่ไม่ได้แกล้งใช่ไหม
ไม่ครับ ผมจะถือศีลให้ครบหนึ่งเดือน
อืมเอาที่สบายใจนะ ฉันนอนละ
น่าภูมิใจจัง
ได้แล้วครับเพื่อนอาร์ม
เออไอ้นิว วันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนที่แกบนไว้ใช่ปะ
ใช่แล้ว ถ้าวันนี้นายนิวถือศีลแปดครบหนึ่งเดือน พวกเธอสองคนก็จะได้เป็นแฟนกัน ส่วนฉันก็จะได้บุญ
แล้วนี่แกกับนุกตกลงเป็นแฟนกันยังวะ
ยังไม่ได้ตกลงกันเลยครับ ตอนนี้เป็นแค่คนคุยกันอยู่
แล้วแกจะแน่ใจได้ยังไงวะ ว่าถ้าแกถือศีลแปดครบหนึ่งเดือน แล้วเขาจะตกลงเป็นแฟนกับแกอะ
พี่นิวคะ อ่ะพี่อาร์มสวัสดีค่ะ
นุกครับ กินลาบเป็ดเหมือนเดิมไหม
เดี๋ยวก่อนค่ะ นุกมีเรื่องจะคุยกับพี่ก่อน
ได้ครับ เชิญนั่งที่โต๊ะก่อน
วันนี้ครบรอบหนึ่งเดือนที่เราคบกันแล้วนะคะ
ใช่ครับ เย็นนี้อยากไปไหนไหม เดี๋ยวเก็บของเสร็จเดี๋ยวพี่พาไป
ไม่ค่ะ นุกมีเรื่องอยากจะถามพี่นิดหน่อย
ได้สิครับ น้องนุกอยากคุยเรื่องอะไรล่ะ
พี่นิว นุกถามตามตรงนะ พี่ห้ามโกหก
พี่ไม่โกหกหรอกครับ ตอนนี้พี่ถือศีลอยู่
ตอนนี้พี่นิวรักนุกไหมคะ
รักครับ อยากเจอทุกวันเลย
แล้วพี่นิวมีแฟนมาแล้วกี่คนคะ
เอ่อ น่าจะสองคนครับ
นี่พี่ตอบตามความจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงสินุกมันโดนบอกเลิกไปตั้งสองครั้งแล้ว โทษที ฉันกลัวนุกไม่เชื่อ ก็เลยยืนยันให้
ถ้าพี่นิวเป็นแฟนนุก พี่นิวจะมีคนอื่นไหม
ไม่หรอกครับ ตั้งแต่พี่เจอนุกเนี่ย พี่ก็ไม่คิดจะมองใครอีกเลย เพราะพี่คิดว่านุกอ่ะคือคนที่ใช่สำหรับพี่
นุกก็มั่นใจเหมือนกันค่ะ ว่าพี่คือคนที่ใช่สำหรับนุก วันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งเดือนที่เราคุยกันแล้วนะคะ
สั้นนุก เป็นแฟนกับอายบ่
คบกันแล้วห้ามนอกใจนุกเด้อ
ของแท้ว่ะได้แฟนจริงด้วย
ในที่สุดเธอก็ได้แฟนอย่างที่ต้องการแล้วนะ ส่วนฉันก็ได้บุญ
เออพี่ครับเอาลาบเป็ดถุงหนึ่งครับเอาไม่เผ็ดเนาะ
เพื่อนอาร์มครับ ช่วยทำให้ลูกค้าหน่อยได้ไหม ช่วงนี้ผมกำลังใจฟูอ่ะ น่าจะทำให้ไม่ไหว
เออได้ได้ไม่เผ็ดนะครับ อู้ใส่อย่างก่อนวะ
จะได้กินไหมวะวันเนี้ย
ได้แล้วครับ เอาข้าวเหนียวไหม
ไม่เอาครับ
ขอบคุณครับ
หืมอร่อยจังเลยอ่ะพี่เมื่อวานอีกคนนึงทำไม่อร่อยเลย
เอ้าคนเมื่อวานนี่สงสัยติดใจที่ผมทำอร่อยอ่ะดิ
เขาบอกว่าคนเมื่อวานทำไม่อร่อยเลยค่ะ
เอาก็ฉันไม่ใช่พ่อค้านี่ใส่อะไรบ้างฉันก็ไม่รู้
แล้วจะกินปะเนี่ย จะทำเองไหม
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวแม่อร่อยแกทำมาดีละ
พี่นิวดูทะเลนขึ้นนะ ทำไมก่อนหน้านี้ถึงดูเรียบร้อยจังอะ
ก็ตอนที่เราคุยกันอ่ะ พี่ถือศีลแปดอยู่
ก็มันอยากมีแฟนเลยบ่นไว้ว่าจะถือศีล
จริงเหรอพี่นิว เรื่องแบบนี้มันมีจริงด้วยเหรอ
พี่ก็ไม่รู้ แต่ตอนนั้นนุกเข้ามาพอดี พี่ก็ชอบนุกมากด้วย
แล้วที่นุกชอบพี่ เป็นเพราะพี่ขอพรด้วยหรือเปล่านะ
ฉันเปล่านะ ฉันโดนใจให้พวกเธอเปิดใจให้กันเฉยๆ ฉันไม่ได้เสกให้พวกเธอรักกันนี่
หรือนุกไม่ชอบที่พี่เป็นแบบนี้เหรอ
แต่เพื่อนพี่เป็นคนขยันทำมาหากินนะตั้งแต่คบกับนุกพี่ก็ไม่เห็นมันไปจีบใครเลย
นุกล้อเล่น จะก่อนจีบหรือหลังจีบ นุกก็ชอบพี่นิวอยู่ดีแหละ เพราะว่าคนไหนก็คือพี่นิวเหมือนเดิม
โอ้ยตกใจหมดเลย
ฉันก็คิดว่าเจ้าพ่อทำให้รักกัน
เจ้าแม่เว้ย
เจ้าพ่อจ๋าเพื่อนลูกมาขอพรแล้วได้แฟนลูกเลยเอาน้ำแดงมาถวายขอแฟนให้ลูกสักคนนะ
โอ้ยทำไมไม่คิดว่าฉันเป็นเจ้าแม่บ้างนะ
สเปคของลูกขอผู้หญิงสวยๆน่ารักน่ารักแล้วก็
อีพวกนี้ไม่ชอบคนทำมาหากินบ้างหรือไง ชอบแต่คนสวยๆ ขออยู่นั่นแหละ
เป็นคนทำงานเก่งขยันแล้วก็รักแฟนอืม
ยังไม่พออีกเหรอ เริ่มเยอะแล้วนะ
แล้วก็ขอให้รวยๆมีบ้านมีรถผมจะได้ไม่ต้องลำบากแล้วก็
โอ้ยถ้าจะขอเยอะแบบเนี้ยก็ไปหาเองเถอะ
อืมตัวเล็กน่ารักด้วยนะครับขอให้พ่อแม่เขารักผมด้วยเอ็นดูผมอีกต่างหากนะครับ